หลังจากได้รับโจทย์แล้วนักล่าฝันก็ซ้อมกันทันที คงเป็นเพราะว่าต้องรีบซ้อมกันให้เร็วที่สุด ทุกเวลาในบ้านนะดูมีค่ากับพวกเขาเสมอ นอกจากร้องแล้วก็ยังมีแสดงที่ต้องซ้อมกันอีกค่ะ แต่พี่เชื่อว่าน้องๆจะต้องทำได้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสัปดาห์ที่หินอีกสัปดาห์หนึ่งก็ตาม เร่งกันแบบนี้ก็ขออย่าให้แผ่วตอนปลายแล้วกันนะจ๊ะ
ไม่ใช่บุพเพสันนิวาสแน่ใส รักจึงได้แรมลา
มันชื่อเพลงอะไรนะ เหมยฮัวเหรอ
ชิง
เหรอ
ไม่มีบอกอ่ะ
ใครได้เพลงเหมยฮัวนะ อ๋อ
มัน
กุญแจซอน
หัน
นะอะไรแถวหัง
จึงนาชนคงหอ ไรพระฉันไม่ใช่หญิงเจ้าน้ำตา
ลงยัดยุยให้ยัดเคมองเราจะชิ
ใจไม่ทิ้งดาวนี้
ต้องมาเอาใจช่วยพวกเขาในการซ้อมร้องกันให้ดีกับโจทย์เพลงที่ได้รับในสัปดาห์นี้ ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่กันนักนะคะ อย่างกุญแจซอนกับเพลงบุพเพสันนิวาสเพลงลูกกรุงที่การร้องจะต้องใช้เสียงหลบ ซึ่งเธอดูจะมีปัญหากับเรื่องนี้ค่ะ
เห็นความเพี้ยนอยู่ในบางในหลาย ๆ จุดนะครับ เพราะว่าเมื่อเราใช้เสียงหลบแล้วเสียงหลบเราจะไปไม่เท่ากับเสียงแข็งแรงของเราที่ตั้งไว้ มันก็ยังมีขาด dynamic อยู่นะครับ ส่วนที่พี่ชอบมากๆคือตอนหลังตอนจบจากร้องเสร็จแล้วเราเต้น
ก็ต้องจับตามองให้ดีว่าการร้องเสียงหลบเธอจะทำออกมาได้ดีแค่ไหน
อันนั้นนะคือน่าจะเป็น
เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาด บุพเพสันนิวาสที่ประสาทความรักพิรม คู่ใครคู่เขา รักยังคอยเฝ้าชม คอยพิรมเรื่อยไป
ที่กับบทเพลงเพียงคำเดียว เพลงช้าซึ้งๆ ซึ่งช่วงหลังเนี่ยทีก็ทำได้ดีในเรื่องของจังหวะการร้อง เพลงนี้ไม่ต้องเต้น แต่จะต้องร้องให้ดีจังหวะต้องแม่น ซึ่งเชื่อว่าจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับทีด้วยเหมือนกันอีกในสัปดาห์นี้นะคะ
มีการพัฒนาขึ้นคือว่าร้องตรงจังหวะ แต่ในขณะที่เต้นไม่ตรงจังหวะอยู่ <laughs> เออ
ทีจะทำได้ดีแค่ไหนก็ต้องเอาใจช่วยและติดตามพัฒนาการของเขาให้ดีหรือว่าทีเนี่ยจะร้องเพลงช้าได้ดีกว่าเพลงเร็ว
แล้วก็ ยังมีจุดที่เพี้ยนๆแต่ว่าพี่ถือว่าสนุกสนุกนะครับ อันนี้ก็มันดีแล้วก็ มีเรื่องนิดนึงก็คือว่าบางเรื่องเนี่ยที่พี่อยากให้เราเติมก็คือพวกมุก
อันนี้ต้องรอพิสูจน์กันค่ะ ซานิกับเพลงจงรัก ดูเหมือนเธอคนนี้จะไม่มีปัญหาในเรื่องการร้องเพลงสไตล์ต่างๆเลย จากผลงานที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าโจทย์ในแบบไหนซานิก็ทำได้หมด
จากข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา น้ำดาวเรืองน้ำแววดาว สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับหน้า นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมาเออเรียกอีมา ดาวโรย เสียงนั้นดันนั้นดนเสียงนั้นดันนั้นดนฟ้าลมฟ้าฝนมาพออีพีกลับสกีทวีมึงเข้าเห็นเจ้าเห็นตรงตัดประโมกถึงผีมีเมียแค่ปันเหลือรักเคยวันสื่นแค่ปันเอิงหัวกลอยหัวเพิงคิดมาให้เพิ่มตันแน่นวางสู้
จริงๆแล้วซานิถูกทดสอบด้วยโจทย์ต่างๆมาตลอดเหมือนน้องๆทุกๆคนนะครับโดยการเปลี่ยนไปนู่นเปลี่ยนไปนี้มาตลอดเวลาซึ่งจริงๆแล้วมันยากมากสำหรับ คนคนหนึ่งที่จะผ่านทุกๆโจทย์ได้อย่างดีนะครับซานิเป็นคนนั้นนะครับ
เพลงจงรักเป็นเพลงออกลูกกรุงแต่เนื้อเสียงซานินี่จะเป็นแนวห้าวเธอจะปรับเปลี่ยนตัวเองได้ดีแค่ไหนจงรักในแบบซานิจะเพราะอย่างไรต้องเอาใจช่วยกันหน่อยนะคะ หนุ่มแม็กกับเพลงกุหลาบในมือเธอแม็กเป็นคนที่มีพัฒนาการดีเข้าใจในเรื่องของการนำอารมณ์มาใช้กับเนื้อร้องได้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเขามีปัญหามากในเรื่องของภาษาเรื่องของการเปลี่ยนเพลงกลางสัปดาห์แต่บนเวทีเนี่ยเขาก็ทำออกมาให้เราได้เห็นว่าสามารถทำทุกอย่างออกมาได้ด้วยดี
มวนแท้นาเฮฮาสุขสันต์เออปากกูแรมเราเข้ากัน คือแม็กอะคือความรู้สึกแม็กตอนนี้เหมือนว่าแม็กพยายามจะให้ได้สำเนียง แต่คือแม็กก็ไม่รู้ว่า แล้วมันอะไรคือคือความแตกต่างอะไรเงี้ยควันสะทกอกเจ้าเอ๋ย เอ๋ย หอยปากพ่วงแกล้มเราเข้ากัน ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแช่นาเฮฮาสุขสันต์ หอยปากพ่วงแกล้มเราเข้ากัน ถึงสันถึงมันก้อยซอยหอยจี
วันนี้ถือว่าแม็ก ทำความฮาใช้ได้นะครับแล้วก็ ตอบโจทย์การโชว์ได้โอเคเลยครับ
ถือว่าโจทย์นี้ท้าทายแม็กมากเลยนะครับก็เป็นเพลงพื้นบ้านภาษาพื้นบ้านเนี่ยพี่ว่ายากในการที่เราจะจัดโจทย์จัดตัวโน้ตนะครับให้ตรงกับภาษาเขาถือว่าทำได้ดีนะพี่พี่ถือว่ามีความพยายามดีมาก
你要相信，相信我们像童话故事里，幸福也快要是结束。
ดูเหมือนโจทย์เพลงอย่างจำเลยรัก เพลงโจทย์ในสัปดาห์นี้จะเข้าทางสาวแอนมากที่สุดนะคะ เธอมีพลังเสียงที่ดีและร้องเพลงได้ดีในเพลงช้า เธอถ่ายทอดอารมณ์ได้เก่งมาก ซึ่งเราก็ได้เห็นฝีมือของเธอมาแล้วในเพลงเรือนแพ
อยู่ในความรัก รับความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวนยังอบอวนยวนยี สุดที่จะพันนานา
รู้สึกได้เลยว่าน้องน้องแอนสัมผัสกับทุกๆโน้ตทุกๆคำนะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ถือว่าสมบูรณ์แบบนะมากนะครับ
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองโกรธ
นอกจากเพลงลูกกรุงแล้วเพลงที่สองของพวกเขาในเพลงเอเชียน ซึ่งก็มีเรื่องของภาษาซึ่งแต่ละคนคงจะต้องฝึกฝนกันให้ดี ไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร จะเกิดปัญหาอะไรบ้าง ทุกคนก็ต้องเอาใจช่วยและจับตามองพวกเขาอย่างใกล้ชิดนะคะ